อันนี้ เตรียมผิวก่อนไปสักนะครับผมเตรียมผิว คุณจะเตรียมภายในหนึ่งเดือนหรือเจ็ดวันก็ได้นะครับผมพอสักเสร็จก็บีเบนเทนนะครับผม บีเบนเทนสัก เจ็ดวันไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเน้นแค่เอารอยสักมันแห้งว่าให้มันตกเกล็ดลอกเกล็ดนะ สวัสดีครับผมนุกนะครับผมครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว ครีมบำรุงรอยสักนะหรือวิธีดูแลรอยสักให้ดู สีสันสดอยู่ตลอดนะครับผมแล้วก็วิธีดูแลหลังจากสักเสร็จใหม่ๆนะครับผมโอเคผมผมจะใช้เป็นวิธีของผมนะวิธีของผมเองที่ผมคิดคิดว่านะครับผมก็ ก่อนจะไปสักมาผมก็ ดูรอยสักก่อนนะแล้วก็เตรียมผิววิธีเตรียมผิวนะครับผมเตรียมผิวก่อนจะไปสักผมจะเตรียมประมาณ เจ็ดวันนะครับผมหรือใครจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมเตรียมผิวผมก็จะใช้เป็นครีมตัวนี้ครับเป็นนิวเวียตัวนี้นะ คือเป็นครีมอะไรก็ได้ให้ดูผิวดีผิวเนียนผิวขาวนะครับผม คือผมจะทาก่อนเลย ทาทั้งแขนเลยก็ได้นะครับผมคืออันนี้ผมไม่ค่อยได้ทาเป็นประจำนะนี่ผมใช้ของแฟนผมนะครับผม ผมก็จะทาเน้นทาที่จุดที่ผมจะเตรียมไว้สักนะครับผมสมมติข้างนี้ตรงนี้ผมว่างเนาะอันนี้ลายล่าสุดนะผมก็จะเน้นทาตอนนี้ไปนะ ทาไปก่อนเลยล่วงหน้าเลยเจ็ดวันนะครับผมให้ผิวมันดูมีสภาพดีผิวนิ่มนวลนะครับผมผิวขาวแกระจ่างใสเนาะ โอเคแล้วก็เราก็ไปสักนะครับผม คือก่อนไปสักผมก็ทำความสะอาดไปอาบน้ำก่อนนะโอเคนะครับผม ก็ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปสักนะครับผมอ่ะหลังจากทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากสักเสร็จใหม่ๆนะครับผมก็ เอาผ้าออกแล้วมันก็มีน้ำเหลืองอะไรเนาะเราก็ไปล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะผมน้ำราดไปเลยนะครับผมเปิดฝักบัวราดไปเบาๆนะครับผม แล้วก็ เอาทิชชู่หรือผ้าสะอาดซับให้แห้งนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้นี่เลยตัวนี้เลย เป็น บี แพนเทน นะครับผม บี แพนเทน First Aid นะตัวนี้นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย อ่ะกล้องมันอาจจะอันนี้สลับไปนะ แคปได้เลยนะครับอันนี้ส่วนมากคนที่จะสักเขาจะใช้กันนะผมส่วนมากเลยนะเขาใช้กันนะใช้ตัวนี้เป็นยาทาแพ้ ยาทาแผลรอยสักนะครับผมนี่นะฮะ คือไปร้าน ซื้อหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้เลยนะครับผม นี่นะฮะผมก็บีบมานิด นิดนึงนะแบบเอามาทาบางๆเบาๆนะครับผมทั่วรอยสักเลยนะ อันนี้ผมจะทาประมาณ ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคือทาแทนครีมพวกครีมเลยนะไม่ทาอะไรเลยนะทาแค่ตอนนี้นะครับ เช้าเย็นนะหลังจากที่อาบน้ำหรือทำความสะอาดแผลนะครับผมคือผมทาไม่ให้มันแห้งให้แผลมัน คือแบบให้แผลมันหายเร็วๆอ่ะให้มันตกเกล็ดเร็วๆนะครับผม อันนี้ผมทาได้ประมาณสี่วันนะผมก็หยุดทาแล้วก็ผมก็จะมา ทาตอนนี้ หรือ ตอนนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นเภสัชนะอันนี้ถูกสุดแล้วนะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะประมาณนี้นะครับผมหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผมอันนี้เป็นกันแดดไปด้วยนะครับผมนี่ผมจะทาเฉพาะแบบ เออทาทุกวันแหละนี่นะฮะ ถ้าเน้นออกแดดก็ทาตอนนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับเพื่อจะรักษา สีของรอยสักไปนะครับผมคือผมใช้แค่นี้จริงๆนะครับผม แล้วก็อันนี้ของแฟนผมแอบจิกของแฟนมาครับอันนี้ตอนนี้ก็ดีเลยนะครับผม ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นได้นานขึ้นนะครับผมเนี่ย ไม่ให้รอยสักมันแห้งมันแตกนะเนี่ยตัวนี้เลยนะครับเป็นออเรนทัลนะครับผม นี่นะ หาซื้อได้ที่ตามห้างบิ๊กซีหรือเภสัชเลยนะครับผมหรือบูธของออเรนทัลเลยนะ เนี่ยตัวนี้ช่วย ให้ผิวชุ่มชื้นได้นานมากนะครับผมนี่นะ ขอแนะนำนะครับ หรือใครที่เน้นออกแดดก็ตอนนี้หรือเป็นครีมกันแดดตัวไหนก็ได้ครับนี่ผมใช้ตัวนี้ถูกๆนะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับผม หรือ เอ่อ หรือใครอยากบำรุงผิวให้มันขาวกว่าเดิมก็ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือจะทารวมทั้งสามตัวเลยก็ได้นะครับผมคือผมจะเน้นทาทีละตัวนะถ้าไปแบบตกปลาอะไรนะนี่ผมก็ไปผมเพิ่งสักมาผมก็ไปตกปลาตลอดผมก็ใช้ตอนนี้แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวเสื้อกันแดดคลุมไปตลอดนะครับผมห้าม เน้นอย่าเพิ่งโดนแดดภายในหนึ่งเดือนนะครับผมเน้นเลยนะครับผม ก็แค่นี้แหละครับผมก็ได้แค่นี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทาไปตลอดเลย โอเคหลังจาก หลังจากครบหนึ่งเดือนหรือหลังจากหนึ่งเดือนไปเนี่ยคุณจะไม่ไม่ทาก็ได้นะครับผมคือแค่ให้มัน รักษาให้มันดีๆภายในหนึ่งเดือนนะครับผมเอาให้มันดีที่สุดอะ หลังหนึ่งเดือนไปคุณจะไม่ดูแลก็ได้นะครับผม ผมก็ทำแบบนี้ตลอดนะคือแบบดูแลอย่างดีดูแลลายสักอย่างดีภายในหนึ่งเดือนนะ หลังหนึ่งเดือนไปคือแบบทาบ้างไม่ทาบ้างแต่ถ้า รู้สึกว่าไปตกปลาหรือไปที่มันอยู่โดนแดดนานๆนะที่มันโดนแดดโดยตรงอ่ะผมก็จะทากันแดดตลอดนะครับผม คือตอนนี้ผมใช้มาประมาณ เป็นปีสองปีแล้วไม่หมดสักทีนะครับผมเนี่ยผมใช้น้อยมากนะครับผม ส่วนว่าจะเน้นทาเฉพาะ ตอนไปสักมามีรอยสักอะแค่นี้แหละข้างนี้ไม่มีนะผมไม่ค่อยได้ทานะครับผม เนี่ยครับสีมันก็ จะดู ดำเงาเหมือนเดิมนะครับผมคือแบบ แค่ทาละทาอ้อยอะ ให้มันเงาเวลาไปไปเที่ยวกลางคืนไปร้านเหล้าอะไรนะ คือคุณ ทาออยออยที่ทาเด็กนะ ทาให้มันนิดลงลายสักแบบมันจะดำเงาสวยกว่าเดิมนะครับผมแนะนำเลยนะผมก็ใช้วิธีนี้นะแบบทาออยมันแบบดูรอยสักดูดำเงาเข้มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะที่มีสีนะครับผม นอกนั้นไม่มีสีดูครับ กุหลาบข้างในนี่ยังเข้มเหมือนเดิมตรงนี้ไม่ค่อยได้ทานะครับผมเนี่ยนี่ อันนี้รูปสาว แหมนี่นะฮะ แต่ข้างในอกผมก็ไม่ได้ทานะ แต่ถ้าเกิดสักช่วงแรกก็ทาไปบ่อยนะครับผม ก็ดูแลรอยสักให้มันดูดี ไปตลอดนะครับผมก็มันจะติดตัวไปตลอดนะก็ดูแลดีๆหน่อยนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนะผมจะตั้งโชว์เลย อุปกรณ์ ที่รักษารอยสักนะ นี่บีเบนเทนเลย พระเอกตลอดกาลนะครับผม ใช้มากี่ปีแล้ววะ สามปีละไม่หมดนะครับ สามปีแล้วนะตอนนี้นะบีเบนเทนเนี่ยนะ อ่า ก็ นี่ อ่ะ เอาผมจะเรียงเลยนะ อันนี้ เตรียมผิวก่อนไปสักนะครับผมเตรียมผิว คุณจะเตรียมภายในหนึ่งเดือนหรือเจ็ดวันก็ได้นะครับผม ของนิเวียนะเตรียมผิวนะ พอสักเสร็จก็บีเบนเทนนะครับผม บีเบนเทนสัก เจ็ดวันไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเน้นแค่เอารอยสักมันแห้งว่าให้มันตกเกล็ดลอกเกล็ดนะ ผมก็หยุดใช้นะครับผม ก็ที่เหลือก็สองตัวนี่นะฮะ นี่แล้วก็บีเบนเทนนะ เนี่ยคุณจะทาตัวไหนก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่สถานการณ์เลยนะ ก็เพียงเท่านี้ครับก็ รีวิววิธีดูแลรอยสักเองนะครับผมฉบับเอ่อฉบับ NOOK NANA นะครับผม ก็ มีแผนจะสักตรงนี้อยู่นะ แต่ยังหาลายไม่ได้นะครับยังคิดไม่ออกนะผม คือแต่ละลายที่ผมจะสักเนี่ยผมคิด คือผมแคปไว้เป็นเดือนเลยนะครับผมคือแบบผมก็หาตามในเว็บนี่แหละแล้วก็เซฟไว้ เป็นเดือนอ่ะเออเดือนถึงสองเดือนที่แบบตัดสินใจว่าเออ ชอบลายนี้ไม่เปลี่ยนลายละก็เอาเลยนะครับติดต่อช่างเลยนะครับก็ช่างประจำผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับก็กลับไปดูคลิปได้นะครับคลิปคลิปเก่าๆนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมให้ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe กับช่อง NOOK NANA ครับอยากให้ผม ทำคลิปอะไรหรือไปสัก สักอะไรก็แนะนำกันได้นะครับผม ครับลาไปแล้วผมครับบ๊ายบาย